จากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ท่านผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วโปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
มาแล้วนะครับ ขบวน สองห้าหนึ่ง ที่รอคอยนะครับ เที่ยวแรกเลยนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom สี่สามศูนย์เจ็ด นะครับ พ่วงมา ห้า คันเลยนะครับ วันนี้ นี่นะครับ ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้
สถานีบ้านโป่ง สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนด้วยค่ะ
หลังจากที่หยุดให้บริการมานานนะครับ
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งแล้วอยู่ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าหนึ่ง รับส่งท่านผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
นี่ครับ สองห้าหนึ่ง นะครับ พ่วงมา ห้า คันนะครับ เมื่อเช้า
ขบวนรถออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดประสงค์ผู้โดยสารที่สถานีรถไฟ
สองห้าสองพ่วงสี่คันนะครับ
วางรถแค่วางเรือสถานีต่อไปค่ะ
หลายๆคนดีใจนะครับ ที่ขบวน สองห้าหนึ่ง กลับมาให้บริการนะครับ เพราะบางคน อาจจะใช้ขบวนนี้ในการ นั่งรถไปทำงานนะครับ เราจะเห็นว่าตู้บชส.สีเขียวนะครับ ปรับปรุงใหม่นะครับ ใหม่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับ เคลื่อน เคลื่อนขบวนออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับ สำหรับขบวน สองห้าหนึ่ง นะครับ หลายคนรอคอยขบวนนี้มากๆนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ วันนี้พ่วงกันมา ห้า คันเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ